iSportsChallenge.
สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ iSportsChallenge เรื่องราวดีๆ ด้านกีฬาและสุขภาพ เพื่อคนรักสุขภาพและการออกกำลังกายครับ ซึ่งรายการของเรานะครับมีข่าวสารกิจกรรมกีฬาและสุขภาพด้านต่างๆ มานำเสนอต่อท่านผู้ชมครับ ติดตามรับชมรายการ iSportsChallenge ร่วมแบ่งปันเรื่องราว ประสบการณ์ และความคิดเห็นเกี่ยวกับกีฬาและสุขภาพ กับช่องทางออนไลน์แห่งนี้ iSportsChallenge ท้าทายขีดจำกัดค้นพบพลังในตัวคุณ